ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำนะคะกับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการศึกษาต่อเนื่องกันมาจากกรณีที่คุณสุรินทร์พิศสุวรรณได้นำเสนอแนวคิดเรื่องของการพัฒนาประเทศไทยเข้าไปสู่เวทีของ AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ตอนนี้เราต้องพัฒนาและปรับปรุงอย่างเร่งด่วนก็คือปัญหาเรื่องของการศึกษานั่นเอง อันนี้เห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการวัดการประเมินผลสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศคุณภาพโดยเฉลี่ยนะคะไม่ได้นับว่าเด็กเก่งจากสถาบันบางสถาบันในประเทศ แต่ว่าโดยเฉลี่ยของเด็กไทยยังมีปัญหาอยู่มากจริงๆ เราจะปรับเปลี่ยนจัดทำอะไรกันอย่างไร ปรับโครงสร้างหรือไม่อย่างไร ให้คุณภาพการศึกษาของเราดีขึ้นมาได้บ้าง วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากคุณพารณอิสระเสนาณอยุธยา ท่านถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในแวดวงการศึกษานะคะเป็นอดีตกรรมการสภามหาวิทยาลัยหลายแห่ง ไม่ว่าจะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่ามหาวิทยาลัยเอกชนหลาย ๆ แห่งด้วยเหมือนกันค่ะ วันนี้ตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่ดรุณสิกขาลัยโรงเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นี่ต้องถือว่าเป็นคนในแวดวงการศึกษามายาวนานนะคะอาจารย์พอเอ่ยชื่ออาจารย์พารณทุกคนก็จะ รู้จักเป็นอย่างดี
ก็ประมาณ 20 ปีหลังผมเกษียณอายุมาแล้วฮะ
20 ค่ะก็ยังอยู่ในแวดวงการศึกษาอยู่ตลอด ล่าสุดเท่าที่ทราบคืออาจารย์เข้าไปอยู่เป็นทีมงานที่จะช่วยกันผลักดันให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา ระบบการศึกษาของบ้านเรา
ผมต้องเล่าสั้นๆสักนิดหนึ่งผมอยู่ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยหรือ SCG เนี่ยมา
ค่ะ
39 ปีนะ
ค่ะ
แล้วผมเนี่ย ได้ถูกแต่งตั้งเป็น ผู้จัดการฝ่ายการบุคคลเครือซีเมนต์ไทย
อ่าฮะค่ะ
นั่นวันนั้นน่ะได้เปลี่ยนชีวิตผม
ค่ะ
แล้วจนมาเป็นผมเป็นผู้จัดการใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าพนักงาน ของบริษัทเนี่ยเป็น บุคลากรเป็นสมบัติอันมีค่าที่สุดขององค์กร
ใช่ค่ะ
ผมเกษียณอายุมาเมื่ออายุ 65 คิดว่าเด็กไทยเป็นสมบัติอันมีค่าที่สุดของประเทศไทย
ค่ะ
จึงอุทิศชีวิตบั้นปลายเนี่ยพัฒนาเด็กไทยให้สู้ได้ในโลกแล้วผมก็มาทำการศึกษาต่อมาเรื่อยมาเรื่อยๆ
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นเห็นเลยองค์ปูนซีเมนต์เป็นองค์กรขนาดใหญ่ได้รับการยอมรับระดับโลกแล้ว เราจะช่วยทำให้เด็กไทยได้รับการเป็นที่ยอมรับในระดับสากลได้เป็นไปได้ท่านมองเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้ก็กำลังทำอยู่ฮะ
ทำอะไรก่อนหลังอะไรที่เป็นคนที่ต้องทำเป็นอันดับแรกคะ
จะเป็นไปให้ได้ฮะแต่ คืออย่างนี้ฮะ คือประเทศไทยเราเนี่ย ทุนสนับสนุนการวิจัยมันต่ำมาก
ค่ะ
เทียบกับ GDP ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย งบวิจัยของประเทศเขาเนี่ย เกินกว่า 3% ของ GDP
ทุกคนพูดเรื่องนี้หมด
ของเรานี่ 0.2 ของ GDP มันก็ไม่ไหว
ค่ะค่ะ
เพราะว่าการศึกษาเนี่ยรัฐบาลทำเองเนี่ยไม่สำเร็จนะฮะ
ค่ะ
มันต้องเป็นไตรภาคีโดยภาครัฐ
อืม ค่ะ
ภาคเอกชน
ค่ะ
และประชาสังคม
แล้วเป็นไปได้ไหมรัฐบาลจะเพิ่มงบประมาณตรงนี้
รัฐบาลก็จะพยายามจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
ให้ความสำคัญการศึกษามากขึ้นอย่างเมื่อวันศุกร์2 อาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ยบ่าย 2 โมง
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกได้เชิญประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล ท่านนั่งหัวโต๊ะนะฮะ ข้างขวามือของท่านเนี่ยเป็นหน่วยงานราชการของรัฐบาลทั้งหมด มีตั้งแต่รัฐมนตรีศึกษาเป็นช่วยว่าการกระทรวงศึกษาแล้วก็เลขาธิการสภาการศึกษาเลขาสพฐทั้งหมด5แท่งนะ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้ง สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วย
ค่ะสสชค่ะ
ข้างซ้ายนี่ก็มีที่ปรึกษา มีดร.โอฬารชัยประวัตินะ
อ๋อ
คุณกิตินันท์ฉายแสงแล้วมีผม
อ่า
มีดร.ศิริกรมณีรินทร์
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีผู้แทนของสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาคมธนาคารนะ
โอ้มาชุดใหญ่รวมกันหมดเลยค่ะ
สภาการท่องเที่ยวและสมาคมบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มาร่วมประชุมกัน ก็ผมเพื่อไม่เสียเวลาก็สรุปได้ว่า
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาให้ท่านมารนสรุปต่อว่าที่ประชุมกันไปตอนนี้จับมือกันทุกฝ่ายเลยนะคะที่จะมาแก้ไขปัญหาการศึกษาบ้านเราเนี่ยได้ข้อสรุปว่าอย่างไรเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
มาเลยนะครับ ผมกล้าให้ทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดี ขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่ Benz รามอินทรา 02 945 4555 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ตาอิน
กับยายนา
ซื้อเบอร์เกอร์ปลากินกันอร่อยกับปลาทุกวันเนื้อปลาแท้แท้เต็มเต็ม
ตาอยู่มาขออัน
ไปเซเว่นเถอะ CP เบอร์เกอร์สเต็กปลา
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว
มิสุมารุให้
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ถ้าคิดจะทำ เครื่องดื่มแซสซี่
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว งานเลยเราใจ
มิสุมารุให้
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
260 ปีสยามวงศ์ศรัทธาที่หยั่งรากลึก กลายเป็นวิถีพุทธที่เข้มแข็งจวบจนปัจจุบัน ทำในใจในศรีลังกา เสาร์นี้ตี 4:45 นาทีทางช่อง 3
พี่เป็นหนึ่งและน้องแถมเนี้ยมีสารธรรมเฉียบเฉียบจะพาไปเมืองบาหลี พร้อมสารธรรมดีดีๆว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ เช้าอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมนี้
ชิงร้อยชิงล้าน5 Holiday ต้อนรับวันปิยมหาราช ตี๋ใหญ่ จอมโจรขมังเวท พุธที่ 23 ตุลาคมนี้ 9:50 น.นะจ๊ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อยังอยู่กับคุณพารณอิสระเสนาณอยุธยานะคะ ตอนนี้ท่านมาเป็นผู้อำนวยการใหญ่ดรุณสิกขาลัยซึ่งหลาย ๆ คนรู้จักโรงเรียนนี้กันเป็นอย่างดี เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องโรงเรียนนี้กัน แต่ว่ามาคุยกันต่อว่า ถ้าทางรัฐบาลจะเอาจริงละ เรื่องของการพัฒนาระบบการศึกษา ผลออกมาเป็นยังไงหลังจากประชุมทุกฝ่ายคะ
ท่านนายกก็ที่จะทำบลูพรินท์ การพัฒนาคนไทยเนี่ยบางคนก็เรียกว่า road map นะฮะ
ค่ะ
จะพัฒนา ตั้งแต่เด็กอยู่ในครรภ์มารดา กระทรวงสาธารณสุขจะต้องทำการรณรงค์ มารดาเมื่อตั้งครรภ์แล้วเนี่ยไม่ควรทำงานหนักควรทานอาหารอะไรไม่ทานอาหารอะไรเพื่อให้เด็กเกิดมาครบอาการ 32 ไม่ให้เกิดเป็นปากแหว่งจมูกโหว่
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรคออทิสติกหรือเป็นโรค LD ที่ LD
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
ออกมาแล้วก็ไล่มาถึงอนุบาลประถมมัธยมอาชีวะ ไปถึงเด็กพิการ คนด้อยโอกาส
อือฮึ
อยู่ในรถทางไกลไปถึง อุดมศึกษาไปผู้สูงวัยตอนนี้ผู้สูงวัยจะมากขึ้น
ค่ะ
ไปจนถึงเชิงตะกอนนะ
อา
เริ่มต้นตั้งแต่เด็กในครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนอันนี้เป็นโรดแมพหรือเป็นบลูพรินท์ที่จะทำให้สภาพัฒน์เป็น
ตั้งแต่เกิด <chuckles>
secretariat หรือเป็นเลขานุการท่านนายกเป็นประธานเป็นเจ้าของ
ค่ะ อะฮะค่ะ
ส่วนการพัฒนาหรือปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมอบหมายให้กระทรวงศึกษาเป็นคนไปทำหรือให้สภาพัฒน์เนี่ยเป็นตัวช่วยไปช่วยให้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า market in เอาตลาดงานเป็นตัวตั้งตลาดงานต้องการคนประเภทไหนอย่างไร
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนักการศึกษาต้องพัฒนาออกมาให้ตรงกับตลาดงานที่งานก็ต้องการไม่ว่าจะเป็นอาชีวะก็ได้คุณภาพได้ปริมาณที่ตลาดงานต้องการจะจบปริญญาวิศวกรรมปริญญาแพทย์จบปริญญาทางด้านเศรษฐศาสตร์หรือทางด้านสถาปัตยกรรมศาสตร์นี่เป็นผู้พิพากษาก็ต้องให้ได้จำนวนตามที่ตลาดงานต้องการไม่ใช่ไปผลิตออกมาแล้วไปเตะฝุ่น
แต่เราก็พูดเรื่องนี้กันมานานแล้วนะคะท่านค่ะแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อันนี้มันเสียเปล่า ตอนนี้ทำจริงๆก็ต้องทำจริงๆฮะ
อาค่ะ
และมีอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อรัฐธรรมนูญปี 2550 เนี่ยมาตรา 49 กำหนดไว้ว่าการศึกษาทางเลือกย่อมได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากรัฐ
ค่ะ
และมาตรา 303 เขียนว่าเมื่อรัฐบาลเสนอนโยบายต่อรัฐสภาแล้วภายใน1 ปีกฎหมายที่เกี่ยวกับการศึกษาทั้งหลายมาต้องออกบังคับใช้แต่นี่มัน6
อืม ค่ะค่ะ
ปีมาแล้วนะ
เพราะไม่มีบทลงโทษ
ก็เพิ่งจะเริ่มบังคับใช้
ไม่มีบทลงโทษว่าไม่มีกฎหมายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลยเลื่อยไปเรื่อยอันนี้จะมีละ
ทีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ตั้งดร.สิริกรมณีรินเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้
อดีตรัฐมนตรีช่วยค่ะค่ะ
ฮะ แล้วก็ดร.สิริกรก็เลยมาขอผมเป็นที่ปรึกษา
อ๋อ
ก็จะมีการศึกษาทางเลือกซึ่งขณะนี้ในประเทศไทยเนี่ยโรงเรียนการศึกษาทางเลือกโฮมสกูลด้วยอะไรด้วยเนี่ย
ค่ะค่ะ
มีแล้วประมาณเกือบ300
ใช่
แห่งแล้วในนี้ที่เกิดขึ้น
ค่ะค่ะเขาก็มารวมตัวกันเป็นเครือข่ายอยู่ด้วยเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นท่านพารณเองก็ทำโรงเรียนทางเลือก
ทางเลือก ฮะ
ซึ่งก็ทำมา12 ปีแล้วเราอาจจะถ้าคนอยู่ในวงการการศึกษาเนี่ยเราจะได้ยินชื่อเสียงอย่างโรงเรียนรุ่งอรุณ
รุ่งอรุณต่อสี
ดารุณสิกขาลัยอาทอศรีอย่างเงี้ยนะคะจะได้ยินจิตเมธ
ฮะ ฮะ ฮะ
เพลินพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะอยู่ในแนวเดียวกันเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ นั่นแหละ ใช่ฮะ
ขออนุญาตคุยกับท่านพารณต่อ การจัดการศึกษาแบบทางเลือกแบบนี้เนี่ยอย่างกรณีของดรุณสิกขาลัยเนี่ยจัดแบบไหนแล้วมันเกิดผลอะไรอย่างไร12 ปีคงเห็นผลแล้วล่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลากราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์พารณอิสระเสนาณอยุธยาเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ส่วนวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่อยากจะไปร่วมเดินวิ่งการกุศลกับเรานะคะเพื่อหาทุนไปช่วยน้องๆเด็กๆที่มีปัญหาเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่หรือว่าพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะของโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยค่าสมัครมินิมาราธอน10 กิโลเมตรชิงถ้วยพระราชทาน300 บาทนะคะอันนี้ได้รางวัลไป ส่วนจะเป็น jog rally คนที่เพิ่งเริ่มหัดออกกำลังกายใหม่ๆ จะเป็นการเดินก็ได้วิ่งก็ได้ ไม่เหนื่อยมากจนเกินไป แต่ว่ามีเกมสนุกๆให้เล่นแล้วก็ชิงรางวัลมากมายนี่นะคะ ก็สมัครกันมาเป็นทีมทีมละ 3-5 คนคนละ 300 บาทเช่นเดียวกัน สมัครกันมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะคะ เราจะไปวิ่งการกุศลกันวันที่ 24 พฤศจิกายนสวนรถไฟวันอาทิตย์นะคะ เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วไปชมเด็กคิดเด็กทำกัน แล้วก็กลับไปที่สถานีวันนี้ดิฉันสิริบุญลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ทุกวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ คือวันปิยมหาราช จะมีความสำคัญอย่างไร ติดตามชมค่ะ วันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นที่รักใคร่ของพระสกนิกรชาวไทย พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์คือ 1. การเลิกทาส 2. ขยายการศึกษา 3. สร้างการคมนาคม ส่วนกิจกรรมในวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีนั้น หน่วยงานต่างๆ นักเรียนนิสิตนักศึกษา รวมทั้งประชาชน จะวางพวงมาลาดอกไม้สักการะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ เราควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทำให้เราลูกหลานชาวไทย มีประเทศสยามที่น่าอยู่เช่นทุกวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ